มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ร้อยปีก่อน เจ้านายพระองค์หนึ่งจากสยาม ได้เสด็จมาทรงศึกษาวิชาแพทย์ เพื่อทรงนำวิทยาการความรู้ต่างๆ กลับไปพัฒนาการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยให้เจริญก้าวหน้า ช่วยราษฎรให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การสาธารณสุขนั้นเป็นการสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งเป็นเครื่องบำรุงกำลังของชาติไทย และเป็นสาธารณประโยชน์แก่มนุษยชาติทั่วไปด้วย สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ หกสิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ประสูติเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ขณะทรงพระเยาว์ทรงศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นได้เสด็จไปทรงศึกษาต่อที่อังกฤษ ต่อมาทรงเข้าศึกษาวิชาทหารที่โรงเรียนในเรือเยอรมนีจนสำเร็จการศึกษา และทรงปฏิบัติราชการในกองทัพเรือเยอรมัน กระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รัฐบาลไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศนโยบายเป็นกลาง พระองค์จึงทรงลาออกและเสด็จกลับเข้ามารับราชการในกองทัพเรือไทยเป็นเวลาปีเศษ ก่อนจะทรงลาออกจากราชการ ครั้งหนึ่งเมื่อได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร ผู้บัญชาการโรงเรียนราชแพทยาลัย ไปทรงเยี่ยมกิจการของศิริราชพยาบาล จึงทรงมีโอกาสทอดพระเนตรความทุกข์ยากของคนไข้ และความล้าหลังทางการแพทย์ ทำให้ทรงตระหนักว่าเวลานั้นเมืองไทยยังขาดแคลนวิทยาการทางการแพทย์ที่ทันสมัย เป็นเหตุให้ทรงตัดสินพระทัยเสด็จไปทรงศึกษาวิชาการแพทย์และสาธารณสุขที่สหรัฐอเมริกาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระองค์ทรงเริ่มศึกษาที่โรงเรียนสาธารณสุข มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ก่อนทรงเข้าศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด กระทั่งทรงสำเร็จการศึกษาได้รับประกาศนียบัตรการสาธารณสุข Certificate of Public Health ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ต่อมาทรงได้รับปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตเกียรตินิยมในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระองค์มีพระราชปณิธานที่จะนำวิชาความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ ดังลายพระหัตถ์ว่า ความสำเร็จที่แท้ไม่ใช่อยู่ที่การเรียนรู้เท่านั้น แต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้ความรู้นั้นให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ นับตั้งแต่ยังทรงศึกษาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อวงการแพทย์และสาธารณสุข โดยทรงเป็นผู้แทนรัฐบาลไทยช่วยเจรจาติดต่อให้มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์เข้ามาช่วยพัฒนาปรับปรุงกิจการของโรงเรียนแพทย์ในเมืองไทย เมื่อเสด็จกลับประเทศไทยได้เสด็จไปทรงงานเป็นแพทย์ประจำบ้านที่โรงพยาบาลแมคคอมิกจังหวัดเชียงใหม่ ทรงปฏิบัติงานเยี่ยงแพทย์สามัญชน เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาและพระกรุณาอย่างดีเยี่ยมต่อผู้ป่วยทุกคน ดังที่ประสบนิกรได้พร้อมใจกันถวายพระสบัญญานามว่า หมอเจ้าฟ้า ตลอดพระชนชีพทรงวางรากฐานให้การแพทย์ของไทยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศ ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อใช้ในกิจการต่างๆ เช่น ทุนการศึกษาสำหรับแพทย์พยาบาลที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ทำนุบำรุงโรงเรียนราชแพทยาลัยและโรงพยาบาลศิริราชให้ทันสมัย ขณะเดียวกันทรงเป็นพระอาจารย์พิเศษและทรงพระนิพนธ์ตำราความรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุข เช่น พระนิพนธ์เอกสารความรู้เรื่องโรคทูเบอร์คูโลซิสหรือวัณโรค เพราะทรงพบว่าขณะนั้นมีคนไทยป่วยและเสียชีวิตด้วยวัณโรคมากขึ้น ด้วยพระราชกรณียกิจมากมายที่ทรงวางรากฐานไว้ ได้ส่งผลให้การแพทย์และการสาธารณสุขของไทยมีความก้าวหน้าทันสมัย ทัดเทียมนานาประเทศ นับเป็นคุณูปการใหญ่หลวงต่อประชาชนและประเทศชาติ ดังเป็นที่ประจักษ์แก่ชนรุ่นหลังมาตราบจนทุกวันนี้ พระองค์จึงทรงได้รับการถวายพระสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และกำหนดให้วันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีเป็นวันมหิดล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยและมวลมนุษยชาติ และต่างพร้อมใจกันที่จะร่วมสืบสานพระราชปณิธานให้คงอยู่สืบไป